มีผัวฝรั่ง แต่ทำไมชีวิตหนูตกต่ำแบบนี้ เรื่องนี้นะคะ คือเท่าที่พี่ฟังมา เท่าที่พี่คุยกับน้องเขาเนี่ย น้องที่เขาเล่ามาเนี่ย คือน้องเขาเกิดอาการน้อยใจ คือน้อยใจสามีตัวเอง น้อยใจในโชคชะตาชีวิตตัวเอง เพราะน้องเขาเอาชีวิตเขาไปเปรียบกับผู้อื่น น้องเขาเล่าให้ฟังว่าเขาแต่งงานมากับฝรั่งได้2 ปี แล้วคราวเนี้ยน้องเขาอะคือ2 ปีนี้ที่เขาแต่งงานมาเนี่ยเขาท้องแล้วก็เขาพอแต่งมาปุ๊บเขาก็ท้องแล้วก็คลอดลูกเลย ก็ลูกเขาก็ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขวบเนาะ ก็ลูกก็ยังเล็กอยู่ เขาบอกว่าสามีไม่มีเวลาให้เลย น้องเขาบอกเวลาเขาจะไปซื้อของซื้ออะไรเงี้ยเขาก็เข็นลูกไปซื้อ บางทีก็ตากแดดตากฝนไป เข็นลูกไปซื้อของเองเดินต้องไกลอะไรประมาณนี้คือ เท่าที่ฟังดูเหมือนว่าเขามีความรู้สึกท้ออกท้อใจ น้องเขาเพิ่งมาใหม่ อย่าเพิ่งไปด่าเขานะคะทุกคน พี่จะบอกให้น้องเขาบอกว่าเขาซื้อของ เขาไปซื้อของเนี่ย สามีเขาจะว่างอาทิตย์ละครั้ง ซึ่งอาทิตย์ละครั้งบางทีก็กลับบ้านมืด ซึ่งใหม่ๆมันก็ยังโอเคอยู่ แต่หลังๆเนี่ยก็คือบางทีเขาก็ทำล่วงเวลาบ้าง งานเขากลับช้าบ้าง รถติดบ้าง กลายเป็นว่าภาระที่มีคือซื้อของซื้ออะไรเนี่ย น้องเขาก็จะไปซื้อเอง ก็เข็นลูกไปด้วยอะไร ไหนจะเข็นลูกไปซื้อของ ไหนจะกลับมาทำกับข้าวให้สามี ไหนจะดูแลเรื่องเสื้อผ้า ไหนจะดูแลเรื่องบ้านเรื่องอะไร ไหนจะดูแลลูกอีก ฉะนั้นความที่เราคิดว่าที่เราเหนื่อย เรามีความน้อยอกน้อยใจว่าทำไมผัวคนอื่นเขาเห็นเขาลงสื่อโซเชียลกันเขานั่งรถไปเที่ยวกัน ลูกก็นั่งไปด้วย คือทำไมครอบครัวเราไม่เป็นแบบนี้ เอาอย่างนี้ พี่จะบอกให้หนูอยู่ในอาการน้อยใจ เสียอกเสียใจ น้องรู้ไหมคะว่าการมาอยู่เมืองนอกเนี่ย ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้มีฐานะเท่ากันหมดทุกคน ฝรั่งไม่ได้มีความคิดเท่ากันเหมือนกันหมดทุกคน บางคนรายได้เยอะ บางคนรายได้น้อย บางคนรายได้น้อย แต่พยายามที่จะทำงานให้เยอะ เพื่อจะมีรายได้เยอะ เพื่อมาจุนเจือครอบครัว เพื่อมารับผิดชอบคนที่เรารักให้ได้มากที่สุด อย่างหนูเนี่ย หนูมีลูกใช่ไหมคะ หนูมีลูก หนูเลี้ยงลูกอยู่บ้าน หนูดูแลครอบครัว ดูแลนู่นดูแลนี่ ส่วนภาระลูกของหนูทางประเทศไทย สามีก็ออกให้ สามีก็ส่งให้ อันนี้การที่เขาไม่มีเวลาที่จะพาหนูไปนู่นไปนี่ ไปซื้อของ ไปช้อปปิ้ง ไปนู่นไปนี่ ไปเที่ยวด้วยกันอะไรด้วยกัน เขาอาจจะทำงานตรงนี้อยู่ก็ได้ เขาอาจจะพยายามที่จะหาเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อจะได้รับผิดชอบชีวิตเราให้ได้ แล้วก็ชีวิตลูกหนูที่ทางประเทศไทย คือไม่อยากให้หนูต้องทุกข์ใจ หรือไม่อยากให้หนูต้องลำบากใจ ต้องมานั่งทุกข์ใจว่า อุ๊ย ทางนี้เราอยู่มีความสุขดี มีกินมีใช้ แต่ลูกทางประเทศไทย จะหิวไหมเนาะ จะอิ่มไหมเนาะ แล้วพ่อแม่เราจะมีกินไหมเนาะเนี่ย หนูต้องคิดอย่างงี้ ก่อนที่หนูจะน้อยอกน้อยใจอะนะ หนูถามเขาก่อน เธอทำไมเธอถึงกลับบ้านดึก เธอทำงานมากกว่าเดิมเหรอ หรือว่ามีปัญหาอะไร คืออันนี้มันคุยกันได้หนูพี่จะบอกให้มันคุยกันได้ แล้วไอ้เรื่องที่ว่าเรามีผัวฝรั่งเราเดิน3กิโล4กิโลอะหรือเดินเป็น10กิโลเมตร มันเรื่องปกติ เรื่องปกติ พี่มาใหม่ๆหนูรู้ไหมคะ พี่เดินวันหนึ่งเป็น10กิโล ใช่ เดินไปโรงเรียน กลับจากโรงเรียนเดินไปชอปปิงเดินไปซื้อของ เดินค่ะ ไม่ใช่ว่าสามีไปส่งนะคะ เดิน เดินจริงๆ เป็นเมียฝรั่งเนี่ยบอกให้รู้เลยบางทีมาใหม่ๆตอนมาใหม่ๆเอาชีวิตพี่เนาะมาใหม่ๆพี่ก็ท้อเหมือนกัน พี่โอ๊ยอยู่ประเทศไทยนิดหน่อยก็เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นิดหน่อยก็เรียกแท็กซี่ นิดหน่อยก็นั่งรถเมล์ พอมาอยู่ต่างประเทศ โอ๊ยเดินเป็นบ้าเป็นบอ เดินเหมือนตามวัวตามควายบอกให้รู้เลย เดินจริงๆ พี่นี่ก็เดินจริงๆ บางทีเดินเป็น10กิโล วันๆหนึ่งอะรู้ไหมคะนี่ยิ่งถ้าเกิดว่าไปทำงานไกลๆนะทั้งขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟฟ้าเดิน สารพัดที่จะเดิน มันก็เรื่องอยู่เมืองนอกมันธรรมดานะมันธรรมดาคนอื่นเขาก็เดินกันฝรั่งเขาก็เดินกัน เห็นไหมฝรั่งบางคนน่ะเขาไม่ขึ้นรถเมล์ไม่ขึ้นรถไฟเขาขี่จักรยานไปถามอะบางคนไปไกลไหมบางคนขี่จักรยานไปเป็นสิบๆกิโลเลยนะไปทำงานน่ะ ฉะนั้นไอ้เรื่องการเดินเนี่ย มันเรื่องปกติของพวกเมียฝรั่งหรือของเรื่องฝรั่งเนี่ยเรามาใช้ชีวิตในเมืองนอกเรามาใช้ชีวิตกับฝรั่ง ถามว่าผัวเราจะรู้สึกอะไรกับเราไหมที่เราต้องเดินขนาดนี้ไปซื้อของเอาของมาหนักอย่างงั้นอย่างงี้โอ๊ยเดินไกลอย่างงั้นอย่างงี้ถามว่าผัวไม่เคยถามสักคำผัวไม่เคยสงสารเลย สำหรับฝรั่งก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดา ก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดาก็ ถ้าเกิดว่าวันไหนสามีมีวันว่างที่ว่าพาไปซื้อของเงี้ย วันนั้นหนูก็ซื้อมาให้เต็มที่เลยสิคะลูก ซื้อมาให้เต็มที่เลยแล้ววันไหนช่วงที่ไหนที่สามีเขาไม่ว่างหรือว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อของมานิดๆหน่อยๆที่ว่าเป็นของสดที่มาทำอาหารกินเท่านั้นเองส่วนของหนักพวกน้ำพวกเครื่องดื่มพวกนมพวกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปซื้อตอนที่เขาไปซื้อของหนักๆอะ ส่วนของเบาๆเราก็ซื้อมาเองได้มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าน่าน้อยอกน้อยใจสำหรับต่างประเทศเนาะเรื่องเดินนี่เรื่องธรรมดามากๆชิลๆเรื่องเดินลากของซื้อของหิ้วของ ปกติ ปกติ มันไม่ได้เหมือนประเทศไทยที่ว่านิดหน่อยก็เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างนิดหน่อยก็เรียกแท็กซี่ฉะนั้นหนูจะมาน้อยใจตรงเนี้ยก่อนที่หนูจะน้อยใจตรงเนี้ยหนูนึกสิว่าหนูมาอยู่กับเขาแต่งงานมาอยู่กับเขาปุ๊บหนูท้องหนูมีลูก เท่าที่แรกเลยอะตอนที่เขาจะแต่งงานมาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วน้องเขาเล่าให้ฟังว่าแฟนเขาก็ส่งเสียให้ลูกเขาทางประเทศไทยน้องเขามีลูกทางประเทศไทย1คน แล้วพอมาแต่งงานมาเนี่ยก็มีลูกเพิ่มอีก1คน อีตอนที่แต่งงานใหม่ๆเนี่ยอันนี้สำหรับพี่นะพี่จะบอกให้ตอนที่แต่งงานใหม่ๆฝรั่งเขาก็คงไม่คิดหรอกว่าจะต้องมีลูกอีกคนหนึ่งตอนนี้พอหนูท้องขึ้นมาก็เลยตามเลยคือเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะท้องแต่บังเอิญมันท้องเพราะน้องเขาก็คิดว่าฝรั่งเขาก็คิดว่า เขาคงไม่มีหรอกอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันเผลอมีแล้วก็แล้วกันก็โอเคคือไม่ได้ว่าอุ๊ยฉันจะต้องเอาลูกอีกคนคือไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นแต่ในเมื่อมีแล้วเขาก็รับผิดชอบไงคะหนูคิดดูสิลูกทางประเทศไทยก็ไม่ลำบาก แล้วเขาอะต้องตั้งตัวรับที่จะเลี้ยงดู คน1คนแถมมีลูกเพิ่มมาอีก1คนเท่ากับเขาเลี้ยงดูหนูและลูกเป็น2คนลูกเขาใช่ก็ จากที่ว่าเคยอยู่กัน2คนก็เป็น3ก็เป็น3ใช่ไหมแล้วไหนจะลูกทางประเทศไทยอีกล่ะ แล้วไหนบางครั้งพ่อแม่ทางประเทศไทยเดือดร้อนเขาก็ให้ถึงเขาจะให้ไม่มาก เขาก็ให้ไงคะลูกเขาก็ให้ไง อันนี้หนูจะไปน้อยใจว่าอุ๊ยฉันต้องเดินอย่างงี้ เป็นเมียฝรั่งฉันทุกข์ยากลำบากลำบนทำไมฉันลำบากขนาดนี้ไม่เหมือนเมียฝรั่งคนอื่นเลยเห็นเขานั่งรถโชว์กันอยู่ใน social อย่างงั้นงี้ เราก็อย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบกับเมียฝรั่งคนอื่นสิคะ น้องคิดว่าเมียฝรั่ง ทั้งหลายที่ในประเทศแต่ละประเทศในโลกเนี้ยที่เขาไปอยู่อะเขารวยเท่ากันหมดไหมล่ะ บางคนนะนี่พี่จะบอกให้นะเมียฝรั่งบางคนนะแต่งงานมานะผัวเขาอะรถก็ไม่มีนะ รถไม่มีนะเวลาไปซื้อของกันเนี่ยเขาเดินกันไปนะเขาลากรถเข็นกันไปนะ เขาก็อยู่กันได้มีความสุขอะมันเป็นชีวิตชีวิตหนึ่งฉะนั้นการที่เราเอาชีวิตเราไปเปรียบกับใครไปดูว่าโอ้ชีวิตเขาทำไมมีความสุขแท้คนที่ทุกข์ก็คือเรานะ แล้วไอ้ความทุกข์ของเรานี่แหละเราจะทำให้คนข้างๆเราเนี่ยเขาทุกข์ไปด้วยแล้วทำให้คนในข้างๆเราเนี่ยเขาเกิดปัญหา คือเราไปสร้างปัญหาให้เขาเองเขาเนี่ยไม่ได้สร้างหรอกเขาอะพยายามจะเคลียร์ปัญหาพยายามจะเลี้ยงดูเราพยายามจะเลี้ยงดูลูกพยายามจะรับผิดชอบลูกทางประเทศไทยพยายามที่จะหาเงินให้ได้มากที่สุดเวลาพ่อแม่เธอเดือดร้อนฉันก็อยากช่วยคือถือว่าเขาเป็นคนดีนะ ถือว่าเขาเป็นคนดีนะถ้าถามพี่อะหนูอะคิดมากเกินไปถ้าคิดว่า หนูเป็นเมียฝรั่งที่ลำบากลำบนขนาดนี้ทำไมหนูต้องตกทุกข์ได้ยากขนาดนี้ทั้งๆที่มีผัวฝรั่ง ถ้าอย่างงี้เรียกว่าตกทุกข์ได้ยากและคนอื่นน่ะบางคนมาแต่งงานมากับฝรั่งเขาต้องเลี้ยงผัวเขาด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนแต่งงานมาใหม่ๆผัวมีงานทำพอแต่งไปนานเข้าผัวตกงาน แต่เมียมีงานทำอ้าวเมียก็เลี้ยงผัวอีก ถามว่าเขายังไม่มีปัญหาในครอบครัวเลย เขายังเข้าใจกันเลยอย่างหนูเนี่ยจริงๆหนูต้อง คนที่จะต้องพิจารณาตัวเองแล้วก็คนที่จะเปลี่ยนความคิดตัวเองเนี่ยไม่ใช่แฟนนะหนูจะทำยังไงดีให้แฟนเข้าใจในความรู้สึกของหนูหนูจะทำยังไงดีให้แฟนหนูกลับมาเข้าใจหนูแล้วก็ คิดว่าหนูเนี่ย เป็นบุคคลสำคัญคือ เวลาไปซื้อของซื้ออะไร คือมีเวลาให้หนูบ้างอะไรอย่างเงี้ย หนูอย่าไปถามคำนี้เลย หนูถามอย่างงี้ดีกว่าว่า ที่เขาทำงานเยอะอย่างเงี้ย เพราะเราใช่ไหม เพราะว่าครอบครัวเราใช่ไหม เขาแต่งงานกับเราคนเดียว แต่เราอะมีลูกอยู่ทางประเทศไทยอีก พ่อแม่อีก เขาอุตส่าห์ช่วยทุกอย่างแล้ว เราจะเอาอะไรอีก อันนี้เราคิดมากเกินไป เราเอาตัวเราไปเปรียบกับผู้อื่น จนเป็นทุกข์กับตัวเอง และทำให้เขาอาจจะต้องเกิดความเป็นทุกข์ด้วย เพราะเราก็จะงอแงงี่เง่ากับเขา ทำให้ชีวิตน่าจะมีความสุข ก็ไม่มีความสุข หนูต้องมองคนที่เขาแย่กว่าเราสิคะ แล้วเราจะอยู่กับเขาได้ เราจะได้ไม่ต้องคิดมาก อุ๊ย ทำไมคนนั้นเขาสบาย ทำไมคนนั้นเขา ผัวเขาดีจัง ผัว อย่าเอาผัวเราไปเปรียบเทียบกับผัวคนอื่น เพราะคนอื่นน่ะ บางคนเขาก็ไม่เล่าให้ฟังว่าผัวเขาเป็นอย่างไร หนูคิดว่าเขาจะมาบอกเลย โอ๊ย ผัวฉันเลวจังเลย อย่างเงี้ย เขาจะมาเล่าให้เราฟังไหมอะ เขาก็ต้องเล่าแต่เรื่องดีๆ เหมือนกัน หนูไปเล่าว่าผัวหนูไม่เคยพาไปซื้อของ แต่หนูต้องลองไปเล่าให้เพื่อนฟังสิว่า เนี่ยผัวฉันรับผิดชอบฉันดีมากเลยนะ ฉันเนี่ย อยู่ไม่เคยลำบากลำบน เรื่องกินเรื่องอะไรนี่ผัวให้เงินใช้เต็มที่ หนูมีเงินไปซื้อของเองนี่เขาก็ให้เงินหนูไม่ใช่เหรอ ลูกเต้าทางประเทศไทยก็ไม่ลำบาก พ่อแม่เดือดร้อนเขาก็ช่วย หนูลองไปเล่าเรื่องดี นั่นเป็นเรื่องดีๆอะ ซึ่งถ้าคนที่ฝรั่งบางคนที่เขาไม่ให้เมียเขาแบบเนี้ย คนไทยเขาก็จะอิจฉาหนูเหมือนกันว่า โอ๊ย ไปได้ผัวดีนะเนี่ย ผัวช่วยเหลือทางเมืองไทย ส่งเสียให้ลูกโดยไม่บ่นสักคำ อะ เรื่องดีๆก็มีไงในชีวิตเราอะ แต่นี้เรามัวแต่ไปมองเรื่องดีๆของคนอื่น จนลืมมองเรื่องดีๆในตัวเราในครอบครัวของเราไป ปรับตัวเองเสียใหม่นะ อันนี้พี่ น้องๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะ ก็อย่าไปด่าไปว่าน้องเขานะ น้องเขาแค่น้อยใจ เขาแค่น้อยใจเฉยๆว่า เอ้ย ทำไมผัวไม่ดูแล ผัวไม่พาไปนู่นพาไปนี่ ถ้าให้เท่าที่พี่ฟังดูแล้ว พี่มีความรู้สึกว่า ผัวเขาพยายามที่จะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ของเขาและของเมียเขาให้ได้ และอยากให้เมียเขามีความสุขกับตรงนี้ โดยที่ว่ามีหน้าที่เลี้ยงลูกดูแลบ้านไป ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอันอื่น หรือว่าทางประเทศไทยเดือดร้อนอะไรมานิดๆหน่อยๆ เขายินดีที่จะช่วย ฉะนั้นการที่ยินดีที่จะช่วยเนี่ย จะมายืนทื่ออยู่เฉยๆว่าฉันยินดีช่วย แต่ไม่มีเงินมันก็ไม่ใช่ไงทุกคน เขาก็ต้องทำงาน ฉะนั้นการที่เขาทำงานเยอะ อย่าไปโกรธเขา อย่าไปเสียใจ อย่าไปน้อยใจ อันนี้ไม่ถูกนะ ปรับปรุงที่ตัวเอง ก็มาฟังกันแล้วก็อย่าด่าอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าน้องเขาแค่น้อยใจเฉยๆ ก็บางทีอะคนไทย น้องคนไทยมาอยู่ใหม่ๆบางทีอะไม่รู้อะว่าการมาอยู่เมืองนอกเนี่ยใช้ชีวิตแบบไหน การที่เดินเป็น5กิโล10กิโลบางโอ๊ยมันไกลอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ฝรั่งเขาชอบเดิน มันไม่ใช่เรื่องไกลสำหรับฝรั่ง เป็นเรื่องปกติ ก็สำหรับพี่ก็พี่คิดแบบนี้เนาะ ส่วนน้องๆคนไหนอยากจะแนะนำน้องเขายังไงก็แนะนำกันมาได้นะคะ ไม่ด่าไม่ว่ากันเนาะ ถ้าเราด่าเราว่าเขาทีหลังเขาก็ไม่เขียนมาเล่าให้เราฟังเนาะ แค่เขาอยากระบายให้เราฟังเราเอาเรื่องเขามาเล่าต่อ เผื่อน้องๆคนอื่นที่มีปัญหาคล้ายๆกันอย่างเงี้ย เขาจะได้แบบว่ามีการ รู้สึกว่าเฮ้ยมันปัญหานี้ไม่ได้มีเราคนเดียวนี่หว่า แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาบานปลายไปมากกว่านี้ ก็สำหรับพี่พี่แค่แนะนำแค่นี้เนาะน้องๆคนอื่น อยากจะแนะนำอะไรน้องเขาก็แนะนำไปสำหรับพี่นะพี่ว่าน้องเขาโชคดีนะ แฟนเขาดีนะ ที่พยายามรับผิดชอบครอบครัวทั้งที่นี่และทั้งประเทศไทย ถือว่าโชคดีในระดับหนึ่งแล้ว อย่าไปเปรียบกับผู้อื่น ซึ่งบางคนเขาอาจจะลำบากกว่าเรา แต่เขาไม่ได้เล่าให้เราฟัง ใครล่ะไปลงโซเชียลว่าเรื่องชีวิตตัวเองไม่ดี เขาก็จะลงแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น นี่เราไปดูเรื่องดีๆของเขา เราไม่ได้ไปยืนอยู่ในครอบครัวเขา เราไม่รู้หรอกเรื่องไม่ดีในครอบครัวเขาคืออะไร ฉะนั้นอย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบกับชีวิตคนอื่น อย่าเอาผัวเราไปเปรียบกับผัวคนอื่นเขา เพราะเราจะเป็นทุกข์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ